สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 764 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 30 ค่ะ เดือนมกราคม พ.ศ. 2569 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 25 รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะ ถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆค่ะ 084 ค่ะ 7211933 จ้ะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ 1 วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบนะคะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นจ้ะ รายการที่1ของเย็นวันศุกร์ค่ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขาเนื้อออกสีเหลืองๆนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2จากสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ องค์นี้จะออกแบบมีสีขาวด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังไม่เรียบนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เหรียญมีเลี่ยมเก็บขอบนะคะพี่ๆขา เหรียญเก่าจ้ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่3จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4หลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณปี12ค่ะพี่ๆขา เหรียญเก่าจ้ะ เลี่ยมเก็บขอบนะคะ ออกวัดแจ้งนอกค่ะ ปี 2512 นะคะ หลวงพ่อคูณจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่5 รายการที่5นะคะ หลวงพ่อโกะ วัดเก้าห้องจ้ะ เนื้อทองฝาบาทค่ะ อยุธยานะคะ รุ่นพิเศษจ้ะ ปี 2538 นะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6 หลวงพ่อโสธรจ้ะ ปี 2538 นะคะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะคะ80 ปีกรมตำรวจจ้ะ รายการที่ 6 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังพระครูวิสัยโสพลจากพระอาจารย์ทิมนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะรายการที่ 8 หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเหรียญกลมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะ รายการที่ 8 นะคะ ปี 2507 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะคะรายการที่ 9 พระพิจิตรค่ะพระพิจิตรข้างเม็ดนะคะของหลวงปู่ดีจ้ะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆค่ะน่าจะเป็นเนื้อชินจ้ะ ด้านหลังเป็นลายผ้าแบบนี้เลยนะคะหลังลายผ้าจ้ะ รายการที่ 9 นะคะพระพิจิตรหลวงปู่ดีจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ อุ๊ยรายการที่ 10 ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 10 หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสจ้ะ รายการที่ 10 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่หมุนทิตสีโรนะคะ มีต่อโค้ดยันด้านข้างจ้ะ หลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หมุนจ้ะ วัดบ้านจานนะคะศรีสะเกษค่ะด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่จ้ะ มีรอยจานยันด้านหน้านะคะต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ 12 หลวงปู่ฟั่นจ้ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญรุ่น 2 ค่ะปี 2507 นะคะเหรียญที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำนะคะพี่ๆขา หลวงปู่ฟั่นจากพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ 13 เหรียญหล่อใบขี้เหล็ก หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะมีต่อโค้ดด้านหน้าจ้ะ รุ่นพิเศษกับพี่ๆค่ะปี 2547 ค่ะ เป็นเหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วนะคะ วัดรางหมันจ้ะมีคราบไข่เขียวๆเต็มเลยนะคะด้านหน้า ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ 14 พระคงจ้ะพระคงมีเลี่ยมเก็บขอบข้างนะคะ พระคงลำพูนจ้ะ รายการที่ 14 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15พระ25ศตวรรษนะคะเป็นเนื้อชินตะกั่วจ้ะ พระ25ศตวรรษนะคะเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ขา รายการที่15นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นพระขุนแผนพลายคู่จ้ะวัดบ้านกลางนะคะ พระขุนแผนพลายคู่วัดบ้านกลางจ้ะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนพลายคู่วัดบ้านกลางจ้ะ รายการที่16นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการที่17ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18พระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่18นะคะพี่ๆขา200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่19ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่20นะคะรายการที่20หลวงพ่อรวยจ้ะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะเนื้อทองฝาบาทจ้ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่20จ้ะหลวงพ่อรวยวัดตะโกจ้ะต่อไปเป็นรายการที่21นะคะ21สมเด็จเก่าจ้ะ องค์นี้จะออกสีแบบสีขาวงาช้างนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะปี05จ้ะ รายการที่22นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ23หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดจ้ะ มา2แบบนะคะ เตารีดกับกลักไม้ขีดค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่24นะคะ24เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อออกสีดำค่ะพี่ๆขา น่าจะเป็นเนื้อชินนะคะ พระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 24 ต่อไปเป็นรายการที่ 25 รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ พระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะของหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆขาด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ จ้ะมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขารายการที่ 25 นะคะโอเคค่ะครบแล้วจ้ะทั้ง 25 รายการนะคะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะโทรต่อสายทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่ๆค่ะ 084 ค่ะ 7211933 จ้ะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ